สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ ไลฟ์สดทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ที่คสช.ยึดอำนาจ จากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสภา มาร่างรัฐธรรมนูญจนได้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวแน่นอนครับมีบทบัญญัติที่ขัดขวางการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยมากมาย มีสวมาจากการแต่งตั้งมาเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นต้น จะต้องแก้ไขในกระบวนการต่อไป แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ได้บัญญัติ รองรับเกี่ยวกับเรื่องการสาธารณสุขของประเทศไทยไว้ เราจะดูว่า รัฐบาลปัจจุบันมีความสามารถมีสมรรถภาพในการบริหารราชการแผ่นดินหรือเปล่า เราต้องเอากฎหมายแม่บทมาวาง ครับหน้าที่ของปวงชนชาวไทยบุคคลมีหน้าที่ ดังต่อไปนี้ในอนุสามปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด หน้าที่ของรัฐครับมาตรา ห้าสิบห้า รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณสุข ที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง เสริมสร้างให้ประชาชนมีความรู้ พื้นฐานเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรค และส่งเสริม และสนับสนุนให้มีการพัฒนาภูมิปัญญาด้านแพทย์แผนไทยให้เกิดประโยชน์สูงสุด บริการสาธารณสุขตามวรรคหนึ่ง ต้องครอบคลุมการส่งเสริมสุขภาพการควบคุมและการป้องกันโรคการรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสุขภาพด้วย รัฐต้องพัฒนาการบริการสาธารณสุขให้มีคุณภาพและมีมาตรฐานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หมวดสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยครับสำคัญ มาตรา สี่สิบเจ็ด เป็นบรรทัดฐานเราจะดูว่ารัฐบาลของประยุทธ์เนี่ยทำงานดีไหมต้องดูรัฐธรรมนูญเป็นแม่บทซะก่อน มาตรา สี่สิบเจ็ด บุคคลย่อมมีสิทธิได้รับการบริการสาธารณสุข ของรัฐบุคคลผู้ยากไร้ย่อมมีสิทธิได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตามที่กฎหมายบัญญัติ บุคคลย่อมมีสิทธิได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคย่อมได้รับความคุ้มครองปวงชนชาวไทยย่อมได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสมอกัน นี่ครับเป็นบทบัญญัติคร่าวๆในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ถามว่าโควิด สิบเก้า รัฐบาลประยุทธ์ ได้ทำงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้หรือไม่ เสียค่าใช้จ่ายหรือไม่ ในการไปตรวจนี่ครับในการป้องกันขจัดโรคติดต่อที่เป็นอันตรายนี่ ต้องไม่ใช้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆปัจจุบันเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ วิ่งแลกแหกกระเชอไปหาวัคซีนนะครับตอนก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการเตรียมการเตรียมงานที่เป็นระบบแบบแผนไว้เลย ถ้าคุณทักษิณชินวัตรไม่ได้ออกมาพูดไม่ได้มากระตุ้นไม่ไม่ได้มากระตุกหนวดก็ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้เจรจากับประเทศรัสเซีย คุณอนุทินชาญวีรกุลก็ปล่อยไก่อีกแล้วครับจะให้กราบก็กราบละขอให้มีวัคซีน ที่ผ่านมามันวัคซีนมันมีไม่กี่ตัวมีไม่กี่ยี่ห้อคล้ายๆเป็นการผูกขาดถ้าเป็นเสรีปล่อยให้เอกชนทำ ควบคู่กับการลดระเบียบแบบแผนทางรัฐลงร่วมมือให้ร่วมมือกันประชาชนก็จะได้รับการบำบัดป้องกันขจัดโรคอันตรายอย่างแน่นอน เขาบอกว่าประชากรไทยของเราประชาชนมีพลเมืองอยู่ประมาณหกสิบหกล้านคน จะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนประมาณสี่สิบล้าน ประมวลประมาณสี่สิบล้านโดสนะครับสี่สิบล้านโดสสี่สิบล้านคนฉีดสองครั้งก็แปดสิบล้านโดสนะจะเอามาจากไหน ถึงจะมีความมั่นคงทางด้านการสาธารณสุข แปดสิบล้านโดสคือเป้าหมายในการที่จะให้คนไทย ปลอดจากโรคโควิด สิบเก้า รีบทำครับงบประมาณอย่าไปสนอย่าอย่าอย่าไปคิดมากครับตัดงบประมาณด้านกลาโหมออกไปซะ นี่นี่ยิงยิงยิงข่าวว่าไปซื้อยานเกราะอะไรต่างๆไม่อายฟ้าดินเลยนะครับ สี่พัน กว่าล้าน เขาประชาชนเดือดร้อนเรื่องโควิด สิบเก้า ยังไปซื้อยานเกราะเฮ้ยทหารทหาร ไม่รู้ตามาตาเรือไม่รู้อะไรสมควรอะไรไม่สมควรครับ รัฐะผมยังคิดว่าปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญในหย่อนยานมากถือว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่ด้วยซ้ำนะครับถ้าคุณไม่ทำการทำงานตามรัฐธรรมนูญผมนี่แหละจะไปแจ้งว่ารัฐบาลชุดนี้ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ บริการสาธารณสุขแก่ประชาชนอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพมีปัญหาเยอะในองค์กรของท่านใครต่อใครก็ไม่รู้ครับการบังคับบัญชาก็เป็นรวบอำนาจมารวบอำนาจมาแล้วก็ใช้ สมองสองด้านเนี่ยไม่มันไม่สามารถบริหารให้โรคโควิดมันต่ำลงมาได้ผมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นะครับยืนยันแต่อยากเปรียบเทียบรัฐธรรมนูญเรามีรัฐธรรมนูญเป็นบัญญัติไว้เป็นกระดาษอ้างชาวโลกใช่ไหมแต่ไม่ปฏิบัติตาม ผมคนหนึ่งไม่ ให้อภัยพวกคุณครับคุณทำหน้าที่คุณเป็นรัฐบาลคุณยึดอำนาจมาเพื่อปกครองเพื่อทำการบริหารราชการแผ่นดินคุณต้องทำดีๆสิครับทำแม่ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อบริหารราชการแผ่นดินแบบอย่างนี้เนี่ยครับผมว่าเอาเด็กป สี่ เอาผู้ใหญ่บ้านบ้านผมมาเป็นนายกรัฐมนตรียังจะเป็นได้ดีกว่านายประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแน่นอนปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนะเว้ยถ้าไม่ปฏิบัติละเว้นปฏิบัติหน้าที่ครับขอให้ประชาชนชาวไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงสู้กับโควิด สิบเก้า ด้วยความปลอดภัยปลอดภัยทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ